ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Auto Sphere สถานที่ที่ความหลงใหลพบกับพละกำลังและที่ซึ่งรถรุ่นใหม่ ทุกคันถูกเปิดเผยอย่างละเอียดสำหรับใครที่ชื่นชอบความตื่นเต้นของรถออฟโรดพันธุ์ดุวันนี้คุณจะต้องไม่ละสายตาเพราะเราจะพาคุณไปเจาะลึกกับ Mitsubishi Jeep J5 ปี 2026 รถที่กำลังสร้างกระแสแรงทั้งในวงการ SUV และรถออฟโรด Mitsubishi ไม่ใช่หน้าใหม่สำหรับการสร้างรถที่แข็งแกร่ง และกับ J5 พวกเขาได้ผสมผสานรากเหง้าอันทรงพลังเข้ากับการออกแบบล้ำอนาคต และเทคโนโลยีล้ำสมัย Mitsubishi Jeep J5 ไม่ใช่แค่ SUV ธรรมดาแต่ถูกวางตำแหน่ง ให้เป็นคู่แข่งระดับโลกของ Toyota Land Cruiser Jeep Wrangler และ Ford Bronco จุดเด่นของมันคือการรวมความแข็งแกร่งสไตล์ดั้งเดิม เข้ากับวิศวกรรมยุคใหม่ ตั้งแต่แรกเห็นดีไซน์ภายนอกก็ส่งสัญญาณถึงความบึกบึนตัวถังทรงเหลี่ยมแข็งแรงสะท้อนความเป็นตำนานทางทหารของ Mitsubishi ขณะเดียวกันไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวทันสมัย และเส้นสายที่ลู่ลมทำให้รถดูสดใหม่ และอนาคตมากขึ้น ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังทรงสี่เหลี่ยมที่แสดงตัวตนชัดเจนว่า ไม่ใช่รถ SUV อ่อนนิ่มไฟหน้าเลดอัจฉริยะปรับตามสภาพการขับขี่ได้อัตโนมัติกันชนสูงแข็งแรง พร้อมตะขอลาก และแผ่นกันกระแทกที่บอกให้รู้ว่านี่คือรถที่พร้อมสำหรับการผจญภัยจริงๆ ซุ้มล้อขนาดใหญ่เสริมด้วยการ์ดกันหินและโคลนล้ออัลลอยขนาด 18 ถึง 20 นิ้วพร้อมยาง All Terrain ที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง มองด้านข้างจะเห็นถึงความเน้นการใช้งานจริง ประตูใหญ่ ระยะยกสูง และราวหลังคาแข็งแรงชัดเจนว่านี่ ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามแต่เพื่อการสำรวจจริง ๆ ด้านท้ายสานต่อความแข็งแกร่ง ด้วยยางอะไหล่แขวนท้ายฝากระโปรงท้ายแนวออฟโรดคลาสสิก พร้อมไฟท้ายเลดลาย3ขีดดูล้ำยุคแต่ยังคงเสน่ห์แบบดั้งเดิม ภายในห้องโดยสาร J5 ปี 2026 Mitsubishi ยกระดับความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีขึ้นอีกขั้นแผงหน้าปัดออกแบบ ให้ทั้งแข็งแรงและหรูหราวัสดุทนทานแต่สัมผัสพรีเมียมหนังนุ่มอลูมิเนียมปัดเงา และไม้ตกแต่งในรุ่นสูง ไฮไลท์คือหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ 14 นิ้ว มาพร้อมระบบ Mi Connect ใหม่ล่าสุด รองรับ Apple CarPlay Android Auto การชาร์จไร้สายและอัปเดตระบบแบบ OTA ได้ เรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 12 นิ้วปรับแต่งได้ตามโหมดการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นออฟโรดหรือทางไกล พร้อม Head Up Display ฉายข้อมูลที่กระจกหน้าเบาะนั่งรองรับสบายกว้างขวางปรับอุ่นเย็นและนวดได้ในรุ่นท็อปมีให้เลือกทั้งแบบ 2 แถวและ 3 แถวตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและนักเดินทาง หัวใจของ J5 คือสมรรถนะ Mitsubishi มีให้เลือก 2 ขุมพลังหลักรุ่นแรกคือเครื่องยนต์เบนซิน V6 ทวินเทอร์โบ 3.0 ลิตรกำลังราว 400 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดดุดันทั้งลากจูง และปีนป่าย ส่วนอีกทางเลือกคือรุ่น Plug-in Hybrid ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตรเทอร์โบผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวให้กำลังรวมประมาณ 350 แรงม้า พร้อมแรงบิดทันใจ และวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ราว 50 กิโลเมตร เหมาะทั้งวิ่งในเมือง และลุยเส้นทางเงียบๆ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WD 2 เวอร์ชันใหม่ ปี 2026 มาพร้อมโหมดปรับอัตโนมัติทั้งทรายโคลนหินและหิมะมี Diff Lock หลังและ Hill Descent Control ระยะความสูงใต้ท้องกว่า 10.5 นิ้วมุมไต่ และมุมจากใกล้เคียงระดับแถวหน้าในตลาดเรียกได้ว่าพร้อมชนทุกเส้นทาง ด้านความปลอดภัย J5 ใส่มาเต็ม ด้วยระบบ ProPilot Assist รุ่นใหม่ ครบทั้ง Cruise Control อัตโนมัติ Lane Keeping Blind Spot และกล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมโหมดออฟโรดมีระบบ Night Vision ตรวจจับคนเดินถนนกลางคืนเพิ่มความมั่นใจทุกสถานการณ์ ในแง่การใช้งานจริง J5 มีพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างเบาะหลังพับได้เรียบพอร์ต USB-C หลายตำแหน่งปลั๊กไฟ 110 โวลต์ และออปชั่นเต็นท์หลังคาจากโรงงานเหมาะทั้งเที่ยวครอบครัวและแคมป์กลางป่า ด้านราคา Mitsubishi ตั้งไว้อย่างแข่งขัน รุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1.5 ล้านบาท หรือราว 42,000 ดอลลาร์รุ่น Plug-in Hybrid อยู่ที่ 1.8 ถึง 2 ล้านบาท หรือราว 50 000 55 000 ดอลลาร์ ส่วนรุ่นท็อปสุดแต่ประมาณ 2.3 ล้านบาท แต่ได้รถออฟโรดหรูที่คุ้มค่าเกินราคาแถมยังมาพร้อมการรับประกันยาวนาน 10 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร ครอบคลุมทั้งเครื่องยนต์และระบบไฮบริด สรุปแล้ว Mitsubishi Jeep J5 ปี 2026 ไม่ใช่แค่ SUV ใหม่ แต่คือการประกาศตัว Mitsubishi กลับคืนสู่รากออฟโรดอันแข็งแกร่ง พร้อมก้าวสู่อนาคตด้วยเทคโนโลยีล้ำ และพลังงานไฮบริด มันผสมผสาน DNA ความดุเดือดกับความสะดวกสบายทันสมัยได้อย่างลงตัว แล้วคุณล่ะคิดว่า J5 คันนี้จะสู้กับ Wrangler หรือ Land Cruiser ได้ไหม หรือมันกำลังสร้างเส้นทางของตัวเอง คอมเมนต์ความเห็นของคุณไว้ด้านล่างได้เลยและอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Auto Sphere พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุดแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าขับขี่ปลอดภัย และลุยไปข้างหน้าด้วยหัวใจนักผจญภัย